ดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้านี้ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ห้า ธันวาคมนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ค่ะดวงตะวันยังไม่ขึ้นนะคะกำลังยอแสงขึ้นมาค่ะทอแสงขึ้นมา แต่ยังไม่โผล่นะคะทุกคนค่ะเช้านี้ค่ะ ที่ทุ่งนาค่ะ นี่ก็หกโมงเช้าแล้วนะ แต่ว่ายังอากาศเย็นอยู่เลยค่ะ มีหมอกอากาศเย็นค่ะที่ทุ่งนาค่ะ เอ่อเมื่อคืนทีมงานคนตมสูบปลาของเราได้มาถึงบ่อนี้ก็ค่ำๆนะคะหกโมงกว่าจะทุ่มแล้วค่ะ เรามาถึงบ่อตอนค่ำๆเนาะ อ่าเราก็ได้ทำการสูบปลาสูบน้ำออกจากบ่อที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อคืนนะคะ เช้านี้ก็แห้งแล้วค่ะ แต่ด้วยว่าอากาศมันเย็นมันหนาวนะคะ เด็กๆยังไม่ทำงานค่ะ <laughs> เด็กๆยังไม่ลงทำงานนะคะทุกคนเอ่อเราก็ มา ทำคลิปให้เพื่อนดูก่อน <laughs> เด็กๆยังไม่มาทำงานค่ะทุกคนค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะบ่อนี้ก็เป็นบ่อเจ้าประจำอีกบ่อหนึ่งของเรานะคะ ทุกปีเราก็เวียนรอบครบมาก็สูบทุกปีค่ะ เจ้าประจำของเราค่ะ บ่อนี้จะมี ดอกบัวสวยมากค่ะ ตอนที่สายๆหน่อยเนาะที่ยังมีน้ำอยู่ก็จะเบ่งบานเนี่ยโอ้โฮ สวยมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เขาก็น้ำแห้งแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เอาขึ้นจากบ่อนะคะบัวเนี่ย เเวลาเราทำงานเสร็จแล้วเราก็จะเอาปล่อยน้ำลงเขาก็จะงามเหมือนเดิมนะ ก็ก็เป็นอย่างนี้ค่ะบัวเราเราไม่ถอนเราไม่เอาออกนะ เราก็หาปลาแล้วก็หาหาไป ไม่ไม่ไม่ได้ทำลายเขานะเสียดายบัวมันงามอะเอาไว้ให้ปลากินเป็นอาหารของปลาที่อยู่อาศัยของปลาน่ะเนาะ คือเราไม่ได้เอาขึ้นสักปีค่ะมันก็เลยเยอะ <laughs> เนี่ยค่ะบัวมีบัวก็ดีค่ะ ปลาจะได้มี อาหารมีที่อยู่อาศัยเนาะ นี่แหละค่ะอากาศประมาณเช้าๆค่ะที่ทุ่งนาบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อากาศหนาวๆเย็นๆไม่มีใครอยากลงบ่อแล้วค่ะลงน้ำแล้วค่ะก็สายๆหน่อยเนาะค่อยลงกัน ก่อนที่ เด็กๆจะมาลงเราก็เนี่ยค่ะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่บ่อปลาเช้าๆค่ะ ปลาก็มุดอยู่ในตมนั่นแหละค่ะ เรามองไม่ค่อยเห็นตัวปลานะแต่ว่า ขี้ตมขี้เลนก็ก็ลึกอยู่นะเขาก็มุดอยู่ในตมนั่นแหละค่ะ <laughs> โดยเฉพาะปลาช่อน ปลาช่อนหรือว่าปลาแอบเนาะคนอีสานเรียกว่าปลาแอบ <laughs> ช่อนซ่อนปลาซ่อนปลาช่อน <laughs> แอบอยู่ในขี้ตมขี้เลนนั่นแหละค่ะต้องมันมุดอยู่ในตมอะเนาะเราก็ต้องหาในตมเนาะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศของ ที่ทุ่งนาค่ะของทีมงานคนตมสูบปลาของเราค่ะ เช้านี้ค่ะที่ทุ่งนานะคะทุกคนค่ะ เช้านี้ที่ทุ่งนาค่ะ เดี๋ยวสักครู่เด็กๆจะมาทำงานกันนะคะ เอ่อคลิปนี้ คลิปนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มาอัปเดตสถานการณ์ที่บ่อปลาของยายหน่อยสำราญย่านผัวนี่แหละ <laughs> ทีมงานคนตมสูบปลาของเราค่ะ นี่แหละค่ะ การทำมาหากิน วิถีชีวิตของเราค่ะ <laughs> หากินกับตมกับโคลนนะคะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากที่รับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะได้ไอเดียหรือว่าความคิดอะไรดีๆบ้างสักเล็กสักน้อยนะคะ <laughs> สำหรับคนที่ทำงานรากหญ้าอย่างพวกเรานะคะ คนตมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ